จะเป็นยังไงเมื่อวันนี้พี่ปางมาเป็นเด็กส่งของหนึ่งวันในโกดังร้าง หรือไม่ร้างกันนะ มันน่าอาจจะแค่มืดเฉยๆกับน้องแมวหนึ่งตัวที่ต้องเลี้ยงให้อิ่มไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องร้ายกับเราก็ได้นะคะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Order 13 นั่นเองค่ะ เย้ พี่ปางนะคะจะมาสมัครเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่โกดังสินค้าค่ะ พี่ปางอยากจะเป็นแบบ messenger มานานละ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมน่ารักน่ารักอย่างการแพ็คของค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ปางกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแพ็คของไปพร้อมๆกัน ปะก็ไม่ได้น่ากลัวปะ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  new game ไปเลย วันที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องทำตาม quest ให้เสร็จนะทุกคน โอเค อ่า นี่ก็คือห้องทำงานของเราเหรอ ตอนนี้คือ สิบโมงคือสี่ทุ่มปะ เราจะต้องทำตาม quest ก็คือต้องไปที่เตียงนอนด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นแพ็คของ แพ็คของเนี่ย ก็ต้องไปหยิบมาเองใช่ไหม แล้วก็ต้องทำให้น้องแมวเนี่ยมีความสุขตลอดให้อาหาร ไหนไหนแมว ไหนไหนคือแมวเหรอ นี่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง สวัสดีเจ้าแมว น่ารักเชียว อยากอุ้มว่ะ อ่า นี่คือคือส่วนของหน้างานของเรา ไหนดูซิ เราจะต้องอ่า อันนี้เขาเป็นเหมือน bubble ปะ เดี๋ยวเราต้องหยิบกล่อง โอเค แล้วก็เท bubble ลงไป บุยบุยอะนะ จากนั้นเราก็มาดูตรงนี้ อันนี้เป็นเทป อืม อันนี้ล่ะ น่าจะเป็นใบออเดอร์มั้ง อ่าฮะ ปิด แล้วเราส่งได้เลยปะ <laughs> ทำอะไรได้บ้างอ่ะโยนทิ้งได้ <laughs> โอเค login ก่อน login เสร็จแล้วเราต้องปริ้นใบออเดอร์ตรงนี้นะคะ ได้มาละเป็น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ด ออเดอร์ที่สองคือ วี หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ออเดอร์ที่สาม อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ก็คือเป็นตามแถวเลย ถ้าไป เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนก็คือข้างล่างข้างล่างเนาะ ปะอุ้ย เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย เอาดีๆน่ากลัวนะเนี่ย มืดมากอุ้ยเสียงอะไร อ๋ออ๋อนี่เขาทำงานเราไม่ใช่เสียงอะไร โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือเราอาจจะต้องจำนะ ไปค่ะ ค่อยๆเดินไป อย่ากลัวสิ มันไม่มีไฟฉายอะไรให้เราเลยเหรอ นี่นี่นี่ ไม่ใช่ นี่นี่เออ แล้วก็หยิบของ อ่าอันแรกเป็น เสียงอะไร <laughs> อุ้ยแกน่ากลัวมาก ไป อุ้ยเปิดเข้าไป เปิดเข้าไป นี่เจ้าต้องแมวก็มานั่งอยู่อ่ะ คือน่ารักเกิน เฮ้ย เราก็จะใส่เป็นตัวฟองเข้าไปก่อนนะคะแล้วเราก็เอาของยัดลงไปยัดสิเออยัดอีกรอบนึงของจะได้ไม่แตกแล้วก็เก็บเก็บอืมเทปพันมาเทปปะปืดรืดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็ปิ้นโอเคเป็นอันที่ F ส่งครับจริงจริงจริงต่อไปอุ้ยเราต้องทำเยอะแค่ไหนอะคือกลัวแล้วนะไม่อยากทำแล้วอะกลัวแกทำไมตรงนั้นไม่มีไฟแดงๆออเดอร์ก็จะเป็นกล่องธรรมดานะตอนพี่หนึ่งตอนพี่หนึ่งคืออะไรเริ่มกลัวแล้วนะไหนว่ามันเป็นงานง่ายๆงานสบายๆไงมันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิวางปุ๊บใส่แต่พี่ชอบตอนแพ็คของมากเลยอะสนุกอ่าได้ feel แบบเป็นพนักงาน messenger นี่วางใส่ลงไปอีกรอบนึง รึดปิดปั๊บปั๊บอ่าเรียบร้อยมันเสี่ยวทุกครั้งเวลาเปิดประตูเลยเนาะแต่มันดูไม่มีอะไรอะหรือมี H หนึ่งเสียงอะไรอะ H เรามี stamina ด้วยนะทุกคนเราต้องเลี้ยงหลอดไว้ดีๆ <laughs> หืม H สองบนบนล่างล่างไปนั่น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 มันคือทูคาตาร์ปลาฉลามอีเคีย มีลูกค้าอยากจะสั่งสินะคะโอ้ยแกมันมีเสียงตลอดเวลาเลยว่ะเราจะต้องทำทั้งหมดน่าจะสามออเดอร์นะต่อหนึ่งวันน่ะหรือเปล่าหรือกี่ออเดอร์ไม่รู้เขาบอกแค่ว่าทำให้แมวเรา happy แล้วแล้วเราได้ให้อาหารหรือยังต้องให้ปะหรือไม่ต้องให้เอวางขนาดน้องปลาฉลามเป็นตุ๊กตายังต้องใส่ bubble คิดดูดิที่นี่คือเป็นโรงงานส่งที่มีคุณภาพที่สุดนะคะแล้วเราก็ปริ้นมาปึ๊บวางปึ๊บปริ้นมาปี๊บปึ๊บ <laughs> แล้วจะมีปิ๊บปิ๊บปึ๊บปึ๊บต่อไปไม่ได้นะเว้ยโอเคไปทำครบสามออเดอร์เราก็นอนนะคะนี่เราได้ทั้งหมด แปดสิบทับเจ็ดสิบห้า นะก็คือทำเกินหน้าที่ไปเยอะเลยนะทุกคนเราต้องการเงินแค่เจ็ดสิบห้าต่อวันเท่านั้นวันหนึ่งก็คือเสร็จแล้วแต่แมวยังไม่หิวเลยนะแมวแมวมีหน้าที่อะไรวันที่สองเราต้องทำเงินให้ได้ทั้งหมดแปดสิบห้านะคะโอเคเราตื่นมาในห้องเดิมแล้วแมวเราไปไหนอะไหนไหนอะเอ้าอ๋ออ๋อนั่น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 เจอแล้วเจอแล้วน้องอยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่นี่นั่งอยู่หูโผล่ขึ้นมาแต่ฉันยังไม่ได้ให้ข้าวมาเลยมันคงไม่หิวหรอมั้งปริ้นออเดอร์มาวางแปะ เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ วี สองศูนย์ห้า แล้วก็ เอฟ สองศูนย์ห้า นะคะมีเป็นตัว T เป็นตัวเหมือนตัว C C ไปทางซ้ายแล้วก็ C ทางขวาโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหมือนวันนี้จะต้องไปไกลกว่าเดิมปะ G F มันมันวังเวงขึ้นทุกทีทุกทีอุ้ยแล้วมันไฟแดงมากคืออะไรอ่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ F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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัว C ตัว C เออใช่ นี่คืออะไรอ่ะอุ้ย อยากเอาไป อุ้ย คืออะไรอ่ะ เอาดีๆเอาดีๆรีบไปเลยนะ ด้าทุกคนมันมืดเกินปะ มันมืดเกิน เอาละค่ะค่อยๆเดินไป แล้วใครสั่งวะเนี่ยหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ อาจจะเป็น prop คิดในแง่ดีเป็น prop หรือเปล่า วางกล่องอะเทก่อนอะหัวอาจจะเป็น prop ก็ได้ไง มันอาจจะไม่ใช่ของจริงปะ โอเคค่ะเราปิดปิดแล้วก็ไปแพ็คแบบเดิมสวยงาม อุ้ยใครสั่งอะไรหรือเขาเป็นแบบ พวกชอบกินเนื้อคน ชิปค่ะ อันมาสามสิบแล้วต่อไป เราก็ดูออเดอร์ก่อนเผื่อแบบออเดอร์ใหม่ๆ ที สามนี่อาจจะง่าย มันน่ากลัวทุกครั้งที่เปิดแล้วจริงๆปะ มืดจังอะ T T U V W W เว้ย W V V ปะที่มีมีปะ V V เอ้าอยู่ไหนอะเอ้ามันตัน อุ้ยเสียงอะไรอะอันนั้นไงนี่ไง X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  W อยู่ไหนวะหาไม่เจอ V สอง V สองศูนย์สี่ V สองศูนย์ห้าโอเค เราเป็นตัว T โอ๊ย เอาอีกแล้วอ่ะอันนี้เป็นส่วนไหนเนี่ยจะบอกนะมันคือก้นกบ ใครมันจะกินซอยจุหรือเปล่าเขามาสั่งซอยจุจากบริษัทเราอ๋อบริษัทเราเนี่ยขายซอยจุด้วยนะครับไม่ต้องห่วงจุซอยไม่ใช่สุ จุของบริษัทเราเนี่ยสดใหม่น่ารับประทานจุแท้แม่ปลาช่อน รับไปเลยค่ะออเดอร์นี้ จะติดให้อย่างดี คือจุเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบห้องเย็นนะคะเพราะว่าจุเราพร้อมทาน อ่าส่งค่ะ เจ้าแมวฉันเครียดหกสิบแล้วทุกคน ออเดอร์ต่อไปมีเป็น B B สามศูนย์หกเอ้ยอันนี้ก็น่าจะง่ายนะ B สามศูนย์หก T หรือ X สอง D เดี๋ยวเราไปดูว่าอันไหนใกล้สุดเราไปอันนั้น เหมือนมันไม่เรียงอ่ะทุกคนเข้าใจป้ะมันไม่เรียงมันมืดมากเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแดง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  อะไรนะ คือคือคือยังไง เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ อะไรอ่ะ อุ้ยคนไม่ใส่เสื้อผ้าคนโป๊ะคุณครับเข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับ ไม่พูดดีกว่า ไปไปไปทำงานของเราให้เสร็จ คือ ยังไงคะเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ยรีบไปรีบไปกล่องของขวัญอันนี้เป็นอะไรกล่องของขวัญกล่องระเบิด แมวเขาหิวแล้วแมวตอนนี้นะคะจะ angry แล้วแมวบอกว่าห้าสิบสาม ห้าสิบสองคือลืมให้อาหารค่ะ แล้วก็คือยังไงก่อน โอ้ยมีรอยเลือด รอยเลือดอุ้ยไฟกระพริบด้วยไอตัวนั้นมันจะตามเรามาไหมตอนก่อนหน้านี้มันก็เดินตรงไฟกระพริบนะคะทุกคน คือ แขนข้างบนคืออะไร เขาบอกว่ามีอะไรข้างบนเหรอ มาแล้วครับมาแล้วครับเอาเอา เอา ของพี่อะโอ้โห พี่ไปวางไว้ที่ไหนอะเดี๋ยวกลับไปเอาก่อน แป๊บนึงนะเดินไปทางนี้เดินไปทางมือนี้นิ้วชี้ขึ้น เหรอนิ้วหาย หล่อนไปหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือทั้งที่นี่คือแบบน่ากลัวมาก ขออย่าเจอขออย่าเจอแมวคือหิวสุด คือตายเหรอ โอ้เอาใหม่เลย คือวันที่สองอ่ะมันจะเริ่มน่ากลัวขึ้น วันแรกอาจจะไม่ค่อยมีอะไร งั้น เดี๋ยวเราลองใหม่ อีกรอบหนึ่งนะทุกคนน่าจะน่าจะได้อยู่มั้งต้องอยากให้แมวมันหิวด้วยนะเมื่อกี้มันหลอดแมวอ่ะคือมันหิวหนักแล้ว โอเคเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนไม่เป็นไร เราทำได้เรา print by order เราแปะ print by order เราแปะไปเรื่อยๆเหมือนเดิมโอเคเลย คือแมวเราไม่ได้หิวง่ายนะแมวเราอ่ะหลอดอาหารเยอะอยู่แต่เราอ่ะ เราไม่ได้ให้มันเลยไง เราไม่ได้ให้อาหารมันเลยอืม ใกล้วาเลนไทน์แล้วต้องมีคนส่งช็อกโกแลตให้กับแฟนของเขาแน่ๆเลยแม่เรานี่ก็ถือว่าเป็นคิวปิดอย่างหนึ่งนะเนี่ยเราจะต้องเอาช็อกโกแลตไปส่งให้เขาเอาละครับช็อกโกแลต แล้วแมวมันไปอยู่ที่ต่างๆเหมือนแมวพี่เดเลยน่ารักมาก มันน่ารักอยู่นะทุกคนมันเหมือนแมวพี่เดะเลยอะมาครับวางโป๊ะ ไปปิดเทปหน่อยโอเคส่งออเดอร์ต่อไปเดี๋ยวไปกล่องปริศนาในตรอกมืดเราก็เริ่มระแวงละถึงจะบอกว่าวันที่หนึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรอะแต่มันอดระแวงไม่ได้เว้ยเพราะมันมืด แล้วยิ่งแบบยิ่งทำไปเรื่อยๆมันยิ่งมืดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคพอได้อยู่ แม่ใกล้วาเลนไทน์แล้วจริงๆด้วยสินะมีแต่คนส่งของให้แฟน เราเนี่ยก็ถือเป็นกามเทพแล้วก็เป็นกามเทพส่งของไง เอาไปเลยครับคู่หนุ่มสาวอีกแค่ไม่เท่าไหร่เราได้ห้าสิบห้าเจนเจ็ดสิบห้าละไหนดูออเดอร์ต่อไป มี จี บี อาร์ โอเคใช่ใช่ใช่ เมโลเดียน เราจะต้องนำเมโลเดียนไปส่ง การที่เราส่งเมโลเดียนเนี่ยทำให้คู่บ่าวสาวได้รับดนตรีในงานแต่ง เคยได้ยินปะ เขาจะเล่นเมโลเดียนกัน เป็นเมโลเดียนคู่ โอเค แมวไม่หิวของหาได้ง่ายวางครับ เรียบร้อย ส่งครับ ติงติง เอาไปดิ อ่ะ ชิป แปดสิบแล้วไปได้เวลานอนครับทุกคนได้เวลานอน Can sleep now ไปวันที่สองกันเลยค่ะ กลัวไม่ผ่านเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ค่าอาหารของแมวแล้วก็รีกลับมานะคะ อย่าหิวนะลูก <laughs> มา login ขอออเดอร์หน่อยครับ จี สาม ไอ สาม ดับเบิลยู สอง จี ไอ ดับเบิลยู สาม สาม สอง สาม สาม สอง โอเค จำจำสามสามสองโอเคได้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 อยู่ โอเคจำได้อยู่จำได้อยู่ C I W C I W ต้องเดินข้ามไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มีอะไรบังเรา นี่ไง W สอง อ้อมมาปุ๊บ มุดได้ปะ ได้ได้ได้ นะจ๊ะ มีเนาะ โอเค G สองสี่เดี๋ยวนะนึกก่อนนี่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 โอเคว้ย ขอโทษค่ะเสียงดังไป นี่เป็นขา ขาปลอมวันฮาโลวีนปะเนี่ยเฮ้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 ย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินคือพี่อะไม่อยากให้มันมีหลอด stamina เลยว่าอยากวิ่งอยากวิ่งกลับแบบวิ่งสับอะ ลาบูสับโดดอะเคยเห็นปะอยากลาบูสับโดดบ้าเลยอุ้ยกำแพงกำแพงอย่าไปให้มันดีตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ คือเราเดินอ้อมแบบเนี้ยมันง่ายกว่าเว้ยทุกคนเดินง่ายกว่าเข้าไปแบบเสี่ยงภัยในในโกดังอะบางทีมันอาจจะอันตรายไงของมันอาจจะตกใส่เราหรือยังไง อยู่ปะอยู่ไหม ยังอยู่นะ บางทีคือเราอะปล่อยของหลุดมือไปตอนไหนไม่รู้ นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเควางปุ๊บ กดกล่องมาค่ะเร็วเลยเร็วเลยแค่แป๊บเดียวแปดสิบกว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ออเดอร์ได้อยู่ เฮ้ยวางปุ๊บปุ๊บ ขาเนี่ยจะราคาแพงกว่าหรือเปล่าอย่างเมโลเดียนเมื่อกี้มันก็สามสิบกว่าใช่ปะอันนี้อาจจะแพงกว่าปุ๊บ สามสิบค่ะทุกคน มี A ด้วยว่ะรอบนี้ A สาม เอ่อ J I นี่ไง I I สาม What? อะไรอะอะไร สาม แล้วพี่จะเอ็นเพื่อ เออเออแป๊บนึงไปแป๊บนึงแป๊บนึงอาจจะอยู่ข้างบน ขึ้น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  หาก่อน พี่จะจะเงยทำไม I สาม ว้าย อยู่แถวนู้นเหรอ อุ้ย เขามาทำอะไรอ่ะ ฉันจะไม่ยอมให้เขาจับตัวฉันได้ ฉันจะต้อง ไปให้เร็วกว่านี้ I สาม J J นี่ไง I สาม I สาม เปิดปุ๊บ ตรงนี้ นี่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 โอเค เฮ้ยไปกล่องพัสดุทุกคน อาจจะเป็นผลไม้นอก โอเค อยู่นะจ๊ะ อืมระแวง ระแวง ยิ่งมืดยิ่งระแวง อืม ไฟแดงแบบนั้นระแวงจัดเลยรีบกลับ กลับให้เร็ว กลับให้ไว ถ้าทำได้ รอดชีวิต โอเค ค่อยๆเดินไปนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรหรอก อืมทำเพลง คืออะไร คืออะไร ทำไมมันตกมา หรือพี่หยิบมาสองกล่องเหรอ ผลไม้นอกไง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหม เอาไปค่ะ นี่เห็นไหมล่ะ มันเป็นอาหารจริงด้วย มันเขียนว่าฟู้ด แต่พี่ไม่รู้ฟู้ดอะไรอะ พี่ไม่อยากกลับหัว พี่กลัวเสียเวลา ไปค่ะ วางวางปุ๊บปุ๊บ เทปปะ ปะเลย ด่วน อืมปะเอง ปะเองนักเลงพอ ฮึบ วางแปะ โอเค สามสิบห้า หกสิบห้ากับแปดสิบห้าเหลือแค่ยี่สิบเองนะ ออเดอร์เดียว ออเดอร์สุดท้าย A สามสามสาม ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็เจ็ด A เจ็ดเนี่ยง่ายสุด A สามศูนย์เจ็ดอะ เพราะมันเป็นสอง เป็นสองอันแปะๆ แต่ถ้าเจอไหนก่อนอะก็เอานั้น ไป ค่อยๆหา ค่อยๆหา แถวสามกันทั้งหมด มันแดงแดงเนาะทุกคนตรงนั้นอะ มันต้องเข้าไปใช่ไหม N E E ไม่ใช่ E G G สองไม่ต้องไปสามดิ ยังไม่ถึง คือมันระแวงเว้ยมันแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันแดงๆเนี่ย อ๋อ มันเป็นแค่เสา คิดมาก มาก ฟังดูน่ากลัวเกิน อุ้ย โอ้แมวพี่เริ่มโกรธ พี่รู้แล้วแมวพี่เริ่มโกรธ พี่ต้องรีบกลับ G สาม บนบนล่างล่างเหมือนตัว C คือคุณลุงไม่ได้เข้ามาไม่ได้ค่ะ ว้ายศพก็อยู่ตรงนี้นั่นคือวิญญาณว้ายคือวิญญาณ แมวพี่กำลังโกรธแล้วห้าสิบแปดพี่ว่าตอนนี้แมวพี่กริ้วโซมากริ้ว เหมือนเวลาแบบแมวพี่ไม่ได้กินแมวเลียไม่ได้ให้อาหารมันกริ้วกลับค่ะกลับขาก็ขา เอาขาเนาะโอเคสามออเดอร์เป็นจบเป็นจบว้าย หลุดไปได้หลุดไปได้เอายังอยู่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  อีกแค่นิดเดียวถึงที่หมายแน่นอน โอ้ถึงแล้วเว้ย นี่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 มาเข้าวางอย่าเพิ่งกดรูดเดี๋ยวให้อาหารหลังจบออเดอร์นี้แม่ให้เลยแม่ให้แบบเต็มพูนเต็มพูนอะเต็มพูน ใส่ bubble แล้วก็ปิดปิดแล้วเอามาเอามาเสร็จปุ๊บวางวางนี่ไป ออเดอร์ นอนนอน เรียบร้อยหนึ่งร้อยจากแปดสิบห้าแค่เอาแปดสิบห้าคือให้ไปร้อยหนึ่งเลยนี่อันนี้คือออกเป็นเกม demo ใครอยากได้เต็มเต็มก็คือต้องรอ wishlist เลยใน Steam นะคะเข้าใจละเข้าใจแล้วเอาละค่ะทุกคนและสำหรับวันนี้นะคะเกม Order 13 เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วการฝึกงานเป็นพนักงานส่งของของพี่ปางเนี่ยทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะชอบหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรอยากให้ทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย